พบกับนายออนทัวร์อีกครั้งครับ กลั่นไก่วันนี้ กลั่นไก่ครับ กลั่นไก่ นี่ครับ วัตถุดิบครับ ที่กลั่นไก่ มีตะไคร้พริกแห้ง
ครบแล้ว
กระเทียม หอมแดง แล้วก็ใบมะกรูด ใบหยังวะ
กะเพรากะเพรา
กะเพรากะเพรากะเพราครับ กับเพื่อนลูกอีสานอีกแล้วมื้อนี้เจอกันอีกแล้ว
บ่สุภาพนิดนึงครับ ฮ้อน
ฮ้อน ฮ้อน บรรยากาศมันฮ้อนครับ เพราะว่าเขาเผาอ้อยหลาย ภาคอีสาน
ได้นะ
เบิ่งนะครับ
เก่งก็จะ
บรรยากาศครับ เป็นได้ห้องเลี้ยงนะ เออ เก่งอะไร
ห้องเลี้ยง
ท่อระบายน้ำเสีย
ครับ
ว่ารถไฟมา จะสับนะครับ ไปก่อนว่า เอาเลย 30 นาที ครึ่งชั่วโมง ได้บ่
อย่าหาวซะเด้ แบตเต็มโอน มาเมียมเต็มเลย
ของเขา 32 กิกไง
โอ้ สบาย
32 กิก กิกแท้กิกปลอมนะ บ่รู้กัน
แอร์มันนี่
เขาว่าเขากินต้มมาม่า เฮ็ดปลาสดใส่นะ แล้วแต่รสเมียเด้อ บ่เป็นแม่ โอ้ เดี๋ยวตัดต่อแล้วครับ คลิปนี้บ่สุภาพนิดนึง เห็นบ่ เพชรเห็นบ่ เห็นหน้าบ่
เห็นอยู่ เห็นเครื่อง เห็นหน่อย ยังไม่อีก ยังไม่ทางไหนยังไม่
เห็นบ่แบบนี้
โอ้ย บ่เห็น
บ่เห็น
เด็กเข้าค่ะ ยังไกลยังไปอีก
ยังไกลยังบ่เห็น
ยังไกล
ไก่ตัว 190 บาทเด้ครับ
190
นี่ เครื่องในแยกให้เรียบร้อย คั่วไปเรียบร้อย เขาก็สับเป็นชิ้นไปทีนี้ หัวนี่ผ่าอีกแน่นี่
สิผ่าอยู่สุดท้าย
บ่
สุดท้าย
ลองสาดอยู่ว่ามันยังเสียงดังไหม
เดี๋ยวครับ ลองสาดก่อน ลองสาดนี่คือไผวะ เขาเป็นตำรวจหรือเป็นหยังวะ ลองสาด
ก่อนปรุงครับ เดี๋ยวสับแล้ว
เฮ้ย มันดาว
โอ้ เบิดแล้ว เบิดประโยชน์แล้ว กล้องมืดแล้ว
ซื้อมาบ่คุ้มค่าเนาะ
เดี๋ยวบอกไป
สารนี่แม่ สารนี่ สารนี่ สารดำ สารนอนของนุ้งนิ้ง
บ่
สารจะมาเห็นไหม
เอาเสือว่าห้องออก
เออ มีผายนึงอยู่ในผาสีเนาะ ลองผาเดี๋ยวนะ เดี๋ยวจะชิมผ่าน ได้
อุ้ยเดี๋ยวไทยดีตัวนี้ม่วง
เอาตรงฮะ
พร้อมหรอวะพร้อมหรอวะ
เอ๊ะเอ๊ะ โอ้คือเต็มแห้งเนาะไก่
ถือมือจนไอ้มันเกาะนิ้วจนเลือดออก
โอ้ย
เล็บ
ตามตามเอาเต็มที่เลยอย่างแดดมันขาด เทียบน้ำแบบ เลยมันบ้านเนาะ เดี๋ยวเห็นกินง่ายๆเปื่อยเลยห้องต้องเป่า
บ่อย่าไปเฝ้าอย่าไปว่าโอ้พอละพอละว่าอย่าไปหนีกันทันทีเลย
ไอ้หมอเป่าเห็นกันเห็นไปเลยหมด
บ่ นะ
คนมานั่งโซเซเราเรียบร้อยเดี๋ยวเดี๋ยวมาหิวแล้วรถเดี๋ยว
แม่นอันนี้กลายกับกลายเป็นแสบเลย
นั่นล่ะเป่าเฮ็ดข้าง หมองเครื่องมีหรือเปล่า
นี่ดิหมูน้อยก็ได้หมูใหญ่ก็ได้อีกหมูนึง
เอาคิดกัน มองกัน
ไปยกทางน้ำ
ม่วงใส่บักเขือคืนก่อน
เป็นเปื่อยง่ายหรอกไก่
ร้านไก่พอดีก็เริ่มแซ่บ
โอ้ยใครก็ซุ่มตดอยู่หรอก
ไม่สด
นี่ดิ
นั่นเลย
ตดนอนตดแข่งกันเลยปัดปัดปัด นอนลงเลยโอ้ย เฮ็ดตัวกระที่ตัวแดดนี่โอ้
ท่องมันนึกที่เราว่าจะนึกว่าจะนั่งเลย
นั่งอยู่ไหนนอนเวียนนอน ยินกับว่าปวดหัวเนาะ ช่วงนี้เข้าใจพี่ว่าโม่จะไม่เห็นอันนี้ใส่
ใส่ตำพริกแห้งแล้วก็เอาบักม่วงก็บักเขือคืนลงไปครับฝานไว้งามเลยพริกแห้ง บอกว่าบ้านอีสานเขาแซ่บๆใส่บักเขือคืน ใส่พริกแห้งหอม
แต่เบื้องตอนปรุงครับ ไปเยอะหาสิ